สวัสดีครับ เตะติดเทรนขอนำเสนอ เอาล่ะครับ คลิปนี้มี สาม เรื่องใหญ่ที่สะเทือนวงการกีฬาอาเซียนครับ หนึ่ง ปิดทุกโซเชียล ตัดขาดชีวิตเดิม มิเกล โรดริโกครับ ประกาศอำลาโตเล็กช้างศึก ปิดฉากฟุตซอลไทยด้วยน้ำตา ไม่ใช่แค่ลาออกนะครับ แต่คือการปิดชีวิตบทเดิมอย่างสิ้นเชิง สอง ภารกิจโค้ชวังเริ่มแล้ว อิมพอร์ต สอง แข้งยุโรป กู้ศรัทธาช้างศึก ยู ยี่สิบสาม ลุยศึกชิงแชมป์เอเชีย งานนี้ไม่ใช่แค่แก้ตัวครับ แต่คือบทพิสูจน์ของจริง และ สาม นะครับ เวียดนามขยับแรงทั้งภูมิภาค เปิดตัวซูเปอร์โปรเจกต์ก่อนสร้างสนามกีฬาแห่งใหม่ ว่ากันว่าใหญ่ที่สุดในโลก สะท้อนชัดครับว่าเขามองกีฬาเป็นอนาคตของประเทศ ทั้งหมดนี้คือภาพเดียวกันครับ อดีตกำลังจากไป ปัจจุบันต้องแก้ และอนาคตที่เพื่อนบ้านกำลังวิ่งแซง เราจะมาไล่ทีละประเด็นคุยกันครับ เริ่มต้นที่ข่าวแรกกันเลย ปิดทุกโซเชียล ตัดขาดชีวิตเดิม มิเกล อำลาโตเล็กช้างศึก ปิดฉากฟุตซอลไทยด้วยน้ำตา แฟนฟุตซอลครับ บางการอำลาไม่ต้องมีคำว่าลาออก แต่แค่ประโยคเดียวก็ทำให้ทั้งวงการเงียบครับ เกมของผมได้จบลงแล้ว นี่ไม่ใช่แค่ข่าวลือครับ แต่คือคำพูดจากปากของมิเกล โรดริโก คนที่เลือกปิดทุกโซเชียล เพื่อตัดขาดชีวิตเดิม และอำลาฟุตซอลไทยอย่างเป็นทางการครับ หลังจบภารกิจฟุตซอลซีเกม สองพันยี่สิบห้า ครับ ครั้งที่ สามสิบสาม ที่ไทยเป็นเจ้าภาพ มิเกล โรดริโก ประกาศอำลาฟุตซอลทีมชาติไทย และอำลาวงการฟุตซอลอาชีพโดยสิ้นเชิง เขายืนยันชัดครับว่าจะไม่คุมทีมอาชีพอีกต่อไป ไม่ว่าจะเป็นสโมสรหรือทีมชาติ เตรียมปิด อินสตาแกรม และ X เดินทางกลับสเปนเพื่อดูแลครอบครัว และเริ่มต้นชีวิตใหม่ ตลอด สอง ปีที่ผ่านมางานของเขาคือเข้าชิงฟุตซอลเอเชียนคัพจบอันดับ เก้า ของโลกในศึกฟุตซอลโลก แต่สิ่งที่ทำให้แฟนฟุตซอลไทยเจ็บไม่ใช่แค่การแยกทางครับ แต่คือวิธีที่เขาจากไป มิเกลนะครับไม่ได้โทษใคร ไม่ได้โยนความผิด ไม่ได้ปิดดราม่า เขาพูดแค่ความจริงว่าครอบครัวคือสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตตอนนี้ ฟุตซอลไม่ใช่อันดับหนึ่งของเขาอีกต่อไป และที่แทงใจที่สุดคือประโยคนี้ครับ ผมอำลาฟุตซอลอาชีพในประเทศที่ผมรักอย่างสุดหัวใจ สิ่งที่มิเกลทิ้งไว้ให้กับฟุตซอลไทยนะครับก็คือมาตรฐานการทำงานระดับโลก แนวคิดการพัฒนานักเตะและโค้ชรุ่นใหม่ เป้าหมายที่ไม่เคยเล็ก พาไทยติดท็อป สิบ ของโลก เขาไม่ได้จากไปเพราะล้มเหลวครับ แต่จากไปเพราะให้ทุกอย่างที่ให้ได้แล้ว การจากไปของมิเกลนะครับ ไม่ใช่แค่เปลี่ยนโค้ชแต่มันคือการเปลี่ยนยุค การตั้งคำถามกับทิศทางใหม่ และบททดสอบว่าระบบฟุตซอลไทยจะยืนได้ด้วยตัวเองหรือไม่ ถ้าไม่มีการสานต่อแนวคิด สิ่งที่เขาสร้างมาอาจจะหายไปเร็วกว่าที่คิดครับ และแฟนฟุตซอลล่ะครับ คิดว่าพร้อมแล้วหรือยังที่จะเดินหน้าต่อ โดยไม่มีโค้ชมิเกล สิ่งที่เขาทิ้งไว้จะถูกต่อยอดหรือจะถูกลืมเหมือนที่ผ่านมา และสุดท้ายนะครับ การปิดโซเชียล การตัดขาดชีวิตเดิมของเขา คือการจากลาที่สง่างาม หรือคือสัญญาณว่าเขาเหนื่อยกับอะไรบางอย่างมากกว่าที่เราคิด คอมเมนต์มาคุยกันครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่านะครับ ภารกิจของโค้ชวัง อิมพอร์ตสองแข้งยุโรป กู้ศรัทธาช้างศึก ยู ยี่สิบสาม ลุยเอเชีย แฟนบอลครับ ในการแพ้เวียดนามในบ้าน ชวดทองซีเกมในฐานะเจ้าภาพ เจ็บแต่ยังไม่จบครับ เพราะนี่คือภารกิจต่อไปของธวัชชัย ดำรงอ่องตระกูล และครั้งนี้ครับ ไม่ใช่แค่แก้เกม แต่คืออัปเกรดทั้งระบบทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม ครับ แพ้เวียดนามไป สอง ประตูต่อ สาม ในนัดชิงซีเกม สองพันยี่สิบห้า พลาดเหรียญทองในบ้าน ครั้งแรกในรอบ ห้าสิบแปด ปี ชวดทองต่อเนื่อง สี่ สมัยติดนะครับ แปด ปี ภารกิจถัดไปคือศึกใหญ่ระดับทวีปครับ เอ เอฟ ซี ยู ยี่สิบสาม เอเชียนคัพ สองพันยี่สิบหก แข่งวันที่ เจ็ดถึงยี่สิบห้า มกราคมปีหน้าครับ ที่ซาอุดิอาระเบีย ไทยอยู่กลุ่มดีร่วมกับอิรัก ออสเตรเลีย และจีน เอาอันดับ หนึ่ง และ สอง เข้ารอบ แปด ทีมสุดท้าย บทเรียนจากซีเกมชัดมากครับ ไทยมีสปีดเกมรุกไม่พอ ขาดความแตกต่างในจังหวะสุดท้าย และนี่คือเหตุผลที่โค้ชวังเตรียมไพ่ตายจากยุโรป คนแรกครับ เอราวัณ การ์นิเย่ ปีกลูกครึ่งไทยฝรั่งเศส วัย สิบเก้า ปี จากลองส์ จุดเด่นก็คือความเร็ว การดวลต่อตัว และการทะลุลาย คนที่สองครับ จูดเบล ศูนย์หน้าลูกครึ่งไทยอังกฤษในวัย ยี่สิบเอ็ด ปี จากกริสบี้ทาวน์นะครับ จุดเด่นก็คือการยืนตำแหน่ง การจบสกอร์ และฟอร์มที่เพิ่งพิสูจน์กับทีมชาติไทยชุดใหญ่ นี่ไม่ใช่แค่เสริมชื่อครับ แต่มันคือเติมชิ้นส่วนที่ขาดไป ถ้าทั้งสองคนนะครับ เข้าระบบทันเวลา เกมรุกไทยจะเร็วขึ้น คมขึ้น มีอาวุธสวนกลับที่คู่แข่งต้องระวัง โอกาสเข้ารอบน็อกเอาท์เพิ่มขึ้นจริง แต่โจทย์ใหญ่ก็คือ เวลาเตรียมทีมสั้น การประสานงานกับแกนหลักในประเทศ และแฟนบอลล่ะครับ คิดว่าการดึงแข้งลูกครึ่งจากยุโรป คือคำตอบที่ใช่ของช้างศึก ยู ยี่สิบสาม หรือยัง ถ้ามีเอราวัณบวกกับจูดเบล ไทยจะสู้อิรัก ออสเตรเลีย จีนได้แค่ไหน คอมเมนต์มาคุยกันครับ เวียดนามเปิดตัวซูเปอร์โปรเจกต์ก่อนสร้างสนามกีฬาแห่งใหม่ใหญ่สุดในโลก รัฐบาลเวียดนามครับ เตรียมเดินหน้าซูเปอร์โปรเจกต์ Olympic Sport City ชานกรุงฮานอยงบกว่า เก้าจุดยี่ห้า แสนล้านดองประมาณ สามหมื่นห้าพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ สร้างสนามตรงดงนะครับ และจะเป็นสนามกีฬาใหญ่สุดในโลกเมื่อก่อสร้างเสร็จ เวียดนามครับ เตรียมยกระดับวงการกีฬา เดินหน้าโครงการก่อสร้าง Olympic Sport City มูลค่าการลงทุนมหาศาลราว เก้าจุดยี่ห้า แสนล้านดอง ซึ่งถือเป็นหนึ่งในโครงการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านกีฬาที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของประเทศครับ โครงการดังกล่าวนะครับ จะครอบคลุมพื้นที่ สิบเอ็ด ตำบลในกรุงฮานอย มีพื้นที่รวมประมาณ เก้า พันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เฮกตาร์ รองรับประชากรได้ราว แปดแสน คน โดยวางแผนแบ่งการพัฒนาออกเป็น สี่ โครงการย่อย ตามโซนหลักและเป้าหมายแล้วเสร็จในปี สองพันสามสิบ หัวใจสำคัญของโอลิมปิกสปอร์ตซิตี้นะครับ แห่งนี้ก็คือสนามตรงดง ซึ่งล่าสุดนะครับมีการเปิดเผยแบบ render อย่างเป็นทางการ พร้อมเริ่มก่อสร้างแล้วเมื่อวันที่ สิบเก้า ธันวาคมที่ผ่านมา และตั้งเป้าเสร็จในเดือนสิงหาคมปี สองพันยี่สิบแปด สนามแห่งนี้นะครับถูกออกแบบมาตรฐานสากล มีความจุสูงถึง หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน ที่นั่ง พร้อมหลังคาคลุมเต็มรูปแบบ ได้รับแรงบันดาลใจกลองมโหระทึกดองเซิน และสัญลักษณ์นกลักนะครับเป็นมรดกวัฒนธรรมของเวียดนาม หากก่อสร้างแล้วเสร็จตามแผนนะครับ สนามตรงดงจะกลายเป็นสนามกีฬาใหญ่สุดในโลก และถูกวางบทบาทให้เป็นศูนย์กลางของการจัดการแข่งขันกีฬาระดับเมกะอีเวนต์ในอนาคต ไม่ว่าจะเป็นเอเชียนเกมไปจนถึงโอลิมปิกเกมครับ เรามาปิดท้ายกันที่โค้ชโอ่งออกโรงปกป้องโค้ชวังหลังชวดทองซีเกม สองพันยี่สิบห้า โค้ชโอ่งดุสิตเฉลิมแสนนะครับที่ปัจจุบันทำหน้าที่เป็นกุนซือของทัพปูม่วงมหากาพย์มหาสารคาม เอส บี ที เอฟ ซี ครับโพสต์ข้อความถึงโค้ชวังนะครับหลังโดนด่าแรงโดยโค้ชวังนะครับธวัชชัยดำรงอ่องตระกูลเพิ่งพาทีมชาติไทยนะครับลงสนามแพ้ให้กับทีมชาติเวียดนามไป สองประตูต่อสาม ในซีเกมครั้งที่ สามสิบสาม นะครับเมื่อวันที่ สิบแปด ธันวาคมทำให้จบรายการด้วยการคว้าเหรียญเงินไปครองจากเกมดังกล่าวนะครับโค้ชวังโดนรุ่นน้องอดีตทีมชาติไทยออกมาวิจารณ์แรงก่อนที่รุ่นพี่รุ่นน้องในวงการฟุตบอลจะออกมาโพสต์เพื่อปกป้องเช่นเดียวกันครับกับโค้ชโอ่งดุสิตเฉลิมแสนที่เข้าไปคอมเมนต์ในเพจของคุณบับเบิลยิ่งรักรักสุวรรณนะครับอินฟลูเอนเซอร์สายฟุตบอลไทยชื่อดังว่าวิจารณ์ไม่ว่าหรอกแต่นี่มันด่ามันดูถูกเขาวงการนี้เขามีแค่พี่น้องรู้จักกันหมดเห็นหลายครั้งละจะไม่มีใครคบด้วยไหมเนี่ยอย่างไรก็ตามครับอดีตแข้งทีมชาติไทยได้ออกมายืนยันแล้วว่าได้ออกไปโทรขอโทษทางโค้ชวังเรียบร้อยแล้วกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แฟนๆคิดเห็นกันอย่างไรแต่ละข่าวนะครับเชิญคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ